ค่ะอาทิตย์ที่แล้วนะคะท่านผู้ชมทางบ้านถามกันมาเยอะแยะเลยเกี่ยวกับเรื่องของผ้าพันคอมหายันรวย10ทิศสั่งซื้อไม่ทันบ้างอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมบ้าง
อืม
เออ
วันนี้อาทิตย์นี้ค่ะเราก็เลยชวนคุณมิ้นสรทันมาพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
ครับ
ข้อมูลของผ้าพันคอมหายันรวย10ทิศค่ะสวัสดีค่
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับคุณมิ้นครับ
ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียกว่าเป็นผู้ที่ได้บูชา
สวัสดีค่ะ
เออ
จริงๆนะครับแต่
จริง
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับปกติเอาพูดตรงคนจะบูชาเรื่องของที่พึ่งแบบนี้
ๆอืม
ค่ะ
มันต้องมีสาเหตุ
อืม
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
อืม
ว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตทำไมคือสัปดาห์ที่เราก็พูดไปแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
พูดไปแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวขออีกสักครั้งหนึ่งได้ไหม
คือ
ค่ะ
ใช่
พอออกอากาศไป feedback เป็นไงคุณมิ้น
feedback ดีมากค่ะเพราะ
อืม
อืม
ว่ามีหลาย ๆ คนบอกว่าโอ้มันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นจริง ๆ เหรอ เฮ้ยแล้วมินได้จริงเหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นน่ะสิ
อืม
อืม
เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเคยรู้จักอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชามาบ้างแล้วนะคะเพราะว่าท่านนิมิตฝันนะคะ
อ่ะใช่รู้จักฮะ
ฝันว่ามีพระองค์หนึ่งเนี่ยมาเข้าฝันตัวเอง เป็นเวลา 4 ปีติดต่อกัน
เออ
โดยที่ฝันเรื่องราวมันจะต่อกันต่อกันต่อกันทุกวัน เหมือนซีรีส์
อืม
เหมือนที่พี่เอกำลังจะทำอยู่มันจะเป็นซีรีส์
ก็ ถูกต้อง
งาน
12 EP
EP ใช่ไหมเริ่มยังคะเริ่มยัง
อืม
ก็ใกล้แล้ว
ใช่ไหมแต่ว่า
นะตอนนี้หยุดพักก่อนแป๊บนึงก่อน
หยุดพักก่อนเนาะสถานการณ์
แต่เดี๋ยวจะได้ชมกันนะพ
ใช่ใช่
อ่ะ
ฤศจิกนี้
พฤศจิใช่ไหมปีนี้เลยเหรอคะพี่
ใช่แล้วจ้ะ
เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องซีรีส์หรือผ้าพันคอครับ
อืม
<laughs> ก็คือจะเล่าว่า
น้องก็เปิดมา
ใช่ ใช่ก็คือ
นี่ผมไม่ได้ตั้งใจเลยนะ
<laughs> เรื่องราวของอาจารย์ไพโรจน์ก็เหมือนซีรีส์จริงๆ
อืม
ครับ
นะคะก็เพราะว่าท่านนิมิตฝันนะคะฝันถึงหลวงปู่ธรรมโชติ
อืม
อืม
โดยที่ไม่รู้ว่าพระองค์นี้ชื่ออะไร ก็มีพระองค์หนึ่งมาเข้าฝันอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาตลอดเลยเป็นระยะเวลา4 ปีจนกระทั่งวันสุดท้ายอ่ะที่ท่านจะไม่ฝันต่อแล้วอ่ะท่านก็เลยตัดสินใจถามว่าพระองค์นี้ชื่ออะไรพอท่านบอกว่าหลวงปู่ธรรมโชติ
อืม
อาจารย์ไพโรจน์ท่านก็ตื่น แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ฝันถึงอีกเลยนะ
อืม
ค่ะ
คะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบลึกๆค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยสายมูเนี่ยเป็นเรื่องราวที่คู่กับคนไทยของเรามานานแล้วนะคะ
จริง
ค่ะ
คือเรื่องของมิ้นก็คือเริ่มจาก ก็เป็นคนปกติเนี่ยแหละ
อืม
สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ใส่บาตรปล่อยปลาทำบุญเท่าที่เราทำได้ เมื่อไหร่ที่นึกถึงเมื่อไหร่ที่สะดวกเราก็ทำแต่ทีนี้ช่วงปลายปี 62อ่ะมันเกิดเหตุการณ์ให้มิ้นดวงตกสุดๆเลย
อืม
อืม
จริงๆเนี่ยมันเริ่มดาวลงมาตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะแต่มันตกสุดๆก็คือเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาปี 2562 ดวงตกขนาดว่าเริ่มไม่มีงาน เริ่มไม่มีเงิน
อืม
เริ่ม มันไม่มีงานเลยอะค่ะพอมัน
อืม
อืม
ไม่มีงานไม่มีเงินปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องใช้เงินทุกวัน เพราะว่าเรามีบ้านเรามีค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าพ่อค่าแม่ค่าหนี้จิปาถะ
ครับ
ชีวิตมีค่า
ของเราชีวิตมีค่าตลอด
อืม
อืม
แต่ว่ารายได้ไม่มี
อ่า
ก็เอาเสื้อผ้ามาไลฟ์ขายตัวละ100ก็เริ่มขายไม่ได้ทีนี้ก็เริ่มเหมาเลยค่ะ3ตัว100ก็ได้ขอให้มีตังกินข้าวไปวันๆ
อืม อืม
อืม
แต่ช่วงดวงตกตอนนั้นน่ะคือเนื่องจากว่างานน่ะมันไม่มีเราก็เลย ต้องเอาเงินที่เรามีทั้งหมดเนี่ยเอามาใช้จนกระทั่งมันไม่มีถึงขนาดต้องใช้เงินเขาเรียกว่าเป็นขวัญถุงอะค่ะที่มันพับอยู่ในกระเป๋าตังค์อะพี่โอซึ่งเงินขวัญถุงมันจะพับนานมากใช่ไหมคะเวลาเอาออกมาแบงค์20แบงค์50เนี้ยคือมันจะแงะแล้วมัน
อืม
กรอบอะ
แกะกรอบอย่างนั้นเลยอะ
อืม
อืม
คือเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราไปถึงจุดนั้นเลย แต่มันแย่กว่านั้นตรงที่ว่าเราอ่ะมี ATM นะมีบัตร ATM
อืม
แล้วเราไปกดเงินในตู้ ATM อ่ะเรามีตังค์แค่50 บาท
ครับ
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าในตู้ ATM อ่ะมันเอาแบงค์50 บาทออกมาไม่ได้
อืม
เพราะการกดตู้ ATM อ่ะเขาเอาแบงค์ออกมาน้อยสุดได้100
แบงค์ร้อย
บาทแต่เรามีตังค์50
อืม
อืม
บาท
ค่ะ
เอาบัตร ATM อ่ะคุณผู้ชมไปกดทุบตู้เฮ้ยทำไมเงิน50 บาทไม่ออกมาวะขออนุญาตนะคะอาจจะแบบตอนนั้น
อืม
อุทานออกไปคนที่ต่อข้างหลังบอกคุณครับตู้ ATM อ่ะเขากดได้ทีละ100แบงค์น้อยสุดโอ้โหตอนนั้นแหละเอาบัตร ATM เอาสมุดบัญชีทั้งหมดที่เรามีอยู่ 3-4 เล่มไปปิดบัญชีคุณผู้ชมเชื่อไหมไม่มีเงินแค่300หรือ500 บาทไม่รู้อะตอนนั้นอะเอาไปซื้ออาหาร
อืม
อืม
หมาก่อน
อืม
อืม
ทำยังไงงานก็ไม่มีอีกราย
อืม
อืม
ได้ไม่มีกู้ค่ะ
อืม
เริ่มกู้เป็นตั้งแต่ตอนนั้นเริ่มจากจำนำเป็นก่อน
อื
จำนำก็ไม่มีอะไรไปจำนำละทีนี้ก็กู้อ่ะจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนจากแสนเป็นหลายหลายแสนตอนนี้หนี้ทับถมมากเลย
ม ครับ นอกระบบเหรอ
นอกระบบพี่
โอ้โห
ดอกเบี้ย
อืม
โหดนะ
20%จริงค่ะ
20%นี่ต่อวันหรือต่อเดือน
อืม
ต่อเดือนค่ะของ
ต่อเดือน
อืม
มิ้นนะต่อ
โอ้
ค่ะ
เดือนใช่
120ต่อวัน
ใช่ต่อวัน
อ่ะไม่รู้ถามไว้ก่อน
โอ้โห
ใช่ใช่แล้วก็ตอนนั้นกู้จากหลักหมื่นเป็นหลักแสนแสนก็เริ่มเป็นหลายหลายแสน
อะไรเนี่ย
ค่ะ
เออ
ไม่ไหวแล้วเพราะว่าทุกครั้งที่เราตื่นมาช่วงดวงตกอ่ะ มันจะคิดประโยคแรกเลยวันนี้จะกินอะไร
เออ
วันนี้จะเอาเงินก้อนไหนไปโปะเจ้านี้วันนี้จะเอาเจ้านี้ไปคือชีวิตวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนานมากจนกระทั่ง มีเพื่อนนอกวงการคนนึงบอกว่ามิ้นชีวิตแกน่าสงสารจังเลยแกเชื่อสายมูไหมถ้าแกเชื่อสายมูเดี๋ยวฉันพาไปเจออาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
อืม
มิ้นก็เลยบอกว่า อาจารย์ไพโรจน์เป็นใครไม่รู้แต่เราเชื่อเพื่อน
อืม
จริงๆนะวันนั้นนะขออนุญาตนะคะไม่รู้จักอาจารย์ไพโรจน์จริงๆเพื่อนเราเป็นคนที่อยู่นอกวงการแต่ชีวิตสำเร็จมาก
อืม
สามีรวยตัวเองรวยธุรกิจรวยลูกดีทุกอย่างดีหมดเฮ้ยเราเชื่อเพื่อนพอไปเจออาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
อืม
ระหว่างที่เรานั่งรถไปกับเพื่อนเราเพื่อจะไปหาอาจารย์มิน search หาข้อมูลก่อนอ๋ออาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาคือคนที่เขียนยันช่วยคน
อืม
จากการนิมิตฝันถึงหลวงปู่ธรรมโชติ
อืม
ท่านเขียนยันโดยการช่วยคนคือเขียนยันจากนิมิตนะคะท่านก็ไม่ได้ไปเรียนที่ไหนหรอกปรากฏว่าทุกคนที่ไปบูชายันของอาจารย์เนี่ยโดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จหลายๆเรื่องแล้วอาจารย์ไพโรจน์อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของดารานักแสดงหลายคนมากคุณผู้ชมดูนะคะ
ครับ อืม อ๋อเหรอ
อืม
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นอาแอสสมบัตินะคะ
ครับ
หมอเสงนะคะเรื่องสมุนไพรไว้ใจผมนะ
ค่ะ
อืม
หรือว่าคุณแจ็คแฟนฉันนะคะคุณบอยพิษณุคุณแม่สีตางแล้วก็อีกหลายๆคน
อ๋อนี่ไง
อืม
พอมิ้นไปเจออาจารย์ไพโรจน์ปุ๊บวันนั้นโชคดีมากไปเจอคุณปื้มด้วยซึ่งคุณปื้มนะคะคือคนที่เป็นลูกศิษย์คนสนิทและเป็นคนที่อาจารย์รักมากที่สุดเลย
อืม อืม
คุณปื้มกับอาจารย์อยู่ด้วยกันเรายกมือไหว้เลย อาจารย์ไพโรจน์ขาหนูขอให้อาจารย์เขียนยันให้หนูได้ไหมอาจารย์บอกได้ลูกได้นะประมาณ100,000
โอ้
อืม
อาจารย์ขาหนูเอาใหญ่ๆแบบเพื่อนหนูเลยได้ไหมเพื่อนหนูบูชาขนาดเมตรคูณเมตร ได้นะลูกแต่หนูรอคิวอะปีหน้า
อืม คิวเยอะ
ยกมือให้อาจารย์ครั้งที่อาจารย์ขาตังกินข้าวหนูยังไม่มีเลย
อืม
อาจารย์ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคุณผู้ชมวันนั้นนะคุณปื้มอะลูกศิษย์คนสนิทอะที่อยู่กับอาจารย์ไพโรจน์เขาบอกอาจารย์ เอาผ้าพันคอที่เรามีอยู่อะให้น้องไปบูชาก่อนไหม
อืม
อืม
เพราะตอนนั้นน่ะ ท่านทำผ้าพันคอออกมาเป็นอักขระเดียวกันพุทธคุณเดียวกันกับที่อาจารย์ไพโรจน์เนี่ยเขียนยันมือให้จริงๆแต่อันเนี้ยพุทธคุณอะลงผ้าพันคอเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเนี่ยฮะ อืม
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นน่ะยังไม่ได้เปิดจำหน่ายที่ไหนด้วย
อืม
ครับ
อืม
มินก็ได้เอาไปบูชาคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าในผ้าพันคออ่ะขออนุญาตพี่เอกนะคะ ในเนี้ยมีณทั้งหมดเลย4มุมนอก
อืม
4มุมในพระกิ่งประเวศและด้านในนะคะมีณเมตตานะค้าขายนะร่ำรวยแคล้วคลาดมีทุกอย่างมินขอแต่เรื่องงานอย่างเดียวเพราะตอนนั้นเราแย่
อืม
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 คุณผู้ชมเชื่อไหมเดือนกุมภาพันธ์น่ะมินมีงานเข้ามาแบบงงๆงานพรีเซนเตอร์เกิดมาไม่เคยมีใครจ้างเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ
อืม
อืม
จ้างเป็นพรีเซนเตอร์ได้ตังหลายแสนเลยก้อน
อืม
อืม
แรกอะ งงมาก สามารถใช้หนี้นอกระบบได้
อืม
ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 500,000 บาทอะ
อืม
เริ่มมีงานเข้ามาเรื่อยๆตั้งแต่ได้ผ้าพันคอเดือนกุมภาพันธ์
อืมต้นปี
หลังจากนั้นที่ดินที่เราพยายามขายมา 4-5 ปีอะขายไม่ได้เลยเพราะว่าดวงมันเริ่มตกเรื่อยๆเนาะ อยู่ๆนะเดือนกรกฎาคมมีคนติดต่อมาซื้อที่แบบงงๆเหมือนกัน
อืม
อืม
ซื้อง่ายมาก3วันตัดสินใจซื้อเลยอะ
อืม
แล้วมิ้นสามารถที่จะเอาเงินจากการขายที่อะไปปิดบ้านหลังนี้คุณผู้ชม
อืม
คือมันผ่อนมาได้สัก20 15 ปีแล้วมิ้นไปโปะที่เหลือคือ 1,350,000 บาทแล้วมีเงินเหลือซื้อรถป้ายแดงให้พ่อแม่ด้วยความภูมิใจ
ครับ
ค่ะ
และที่สำคัญคือทุกวันนี้มิ้นยังบูชาผ้าพันคออยู่และที่สำคัญอย่างหนึ่งคือมิ้นยังมีงานอย่างต่อเนื่อง
อืม
จนกระทั่งปี63เนี่ยโควิดเพิ่งเข้ามาใหม่หลายคนกระทบ
อืม
ค่ะ
แต่มิ้นกลับมีงานเยอะและทุกวันนี้ยังมีงานเยอะเหมือนเดิม
อืม
อืม
และที่สำคัญอย่างหนึ่งคืออาจารย์ไพโรจน์จะบอกเสมอว่าลูกเอ้ยทุกคนที่ได้ผ้าพันคอไปนะต้องคิดดีทำดีประพฤติดีแล้วก็ต้องทำมาหากินเหมือนเดิม
อืม
อ่าใช่
อันนี้เป็นสิ่งที่
อืม
ไม่ใช่ได้ไปบูชาแล้วก็อยู่เฉยๆ
ต้องทำ ใช่
รอเงินมาไม่ได้
คิดว่าดวงมาพร้อมกับผ้าพันคอนี้ละรวย
ไม่ได้
อืม
แน่นอนมันไม่ได้นะ
ไม่ได้อาจารย์ไม่เคยสอนแบบนั้นเลย
อืม
ค่ะ
ครับอืมหือ
และที่สำคัญนะผ้าพันคอของเรามีทั้งหมด9สี
อ๋อเหรอครับอืม
ถ้าเกิดใครที่ได้ไปสามารถบูชาตามสีวันเกิดของคุณได้
อืม
นะคะส่วนมิ้นท์น่ะบูชาสีรุ้งเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาจารย์บอกว่าอยากรวยทุกวันก็บูชาสีรุ้งสิลูกเราก็เอาทุกวันเลย
อืม
<laughs> เออ
นะคะและสีที่เพิ่มมาก็คือสีดำสีดำเนี่ยสำหรับคนที่อยากจะไปใส่กรอบนะคะเพราะว่าเวลาอาจารย์เขียนยันจริงกับมือเนี่ยจะเขียนลงไปในผ้าสีดำหรือวันพุธกลางคืนก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่าเสียงตอบรับดีมากๆ
อืม อืม
อืม
สำหรับคนที่
เนาะ
สั่งซื้อไปนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ย ได้ไปปุ๊บเนี่ยอย่างมิ้นท์น่ะขอแต่เรื่องงานมิ้นก็จะมีงานตลอดบาง
อืม
อืม
คนขอเรื่องโชคเขาก็จะได้โชคบางคนขอเรื่องความรักเขาก็ประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก
ครับ
ครับ
และที่สำคัญมีอยู่เคสหนึ่งนะ <laughs> อันนี้ขออนุญาตเล่าเบาๆ
ค่ะ
ก็คือเขาสั่งผ้าพันคอในการดูรายการนี่แหละแต่ว่า
อืม
อืม
พรุ่งนี้จะเป็นวันโชคดีของยังส่งไม่ถึงบ้านเลยเขาก็โชคดี
อืม ได้แล้วเหรอ
อื
ได
อื้อฮื
้ อันนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครที่แบบว่าคิดดี
ม
เฮ้ย
ทำดีประพฤติดีนะคะก็มีแรงศรัทธาปาฏิหาริย์เกิด เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมเตรียมมือถือค่ะ พร้อมกันเลยนะคะที่ 021211599 021211599 โอกาสเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชม ภายใน 5 นาทีนี้ค่ะ ภายใน 5 นาทีนี้ถ้าคุณไปสั่งซื้อหน้าเพจ คุณจะได้ราคา 5,999 บาท แต่วันนี้ภายใน 5 นาทีนี้ไม่จำกัดสายเลยนะคะ เพราะหลายๆคนน่ะโทรมาปุ๊บบอก ได้คนละผืนใช่ไหมบอกเอาอย่างนี้ค่ะ ภายใน 5 นาทีนี้คุณจะซื้อ 9 สีเลยก็ได้ เพราะว่ามีลูกค้าที่ญี่ปุ่นซื้อที
อืม
9 สีเลยนะคะ
อืม
ลูกค้าในไทยบางคนน่ะซื้อได้ 1 สีแล้วซื้ออีก 7 สี แล้วแต่เลยภายใน
อืม
5 นาทีนี้ซื้อกี่ชุดก็ได้ คุณจะได้ไปราคาเพียงแค่ 1,990 บาท
โอ
ได้
้
อื ม
box set แบบนี้ได้ผ้าพันคอแบบนี้และได้พระคาถาสั้นๆ มิ้นบอกเคล็ดลับให้
ครับ
ครับ
เวลาได้ไปปุ๊บท่องพระคาถาจบตรงนี้ปุ๊บให้คุณนะคะ ขอสิ่งที่คุณอยากจะขอสักหนึ่งข้อก่อนลองก่อนว่าจะได้ไหมแล้วเอาผ้าพันคอขึ้นคอเลยค่ะ
อืม
เอาพันคอก็ได้
อืม
เอาไว้บนหัวนอนก็ได้ เอาไว้ติดรถก็ได้ เอาแขวนไว้ที่พนักพิงที่รถก็ได้ เพราะอันนี้มีณเมตตานะค้าขายณร่ำรวย ใน box set ของเรามีผ้าพันคอ1ผืนนะคะ เลือกสีตามวันเกิดของคุณก็ได้หรือซื้อครบทุกสีก็ได้ บทสวดมนต์นะคะ แล้วก็วิธีการดูแลผ้า และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือผ้าของเราเป็นผ้า silk satin นะคะ
อืม
ครับ
ก็คือผ้าเกรดเดียวกับผ้าพันคอผืนเป็นหมื่น
อืม
อืม
นุ่มห่มแล้วเย็นและที่สำคัญสวยด้วยแต่พิเศษที่สุดคือถ้าคุณซื้อที่อื่นของปลอมค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ของแท้ของจริงคุณต้องซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ 021211599 เพราะมีของปลอมออกมาแล้วค่ะ
อืม
ถ้าคุณได้ของปลอมไปพุทธคุณจะไม่ได้เลย
อืม
อ่า
ครับ
อ่า
ใช่
นะคะ ได้แค่ผ้าพันคอเหมือนอย่างเดียว ผ้าก็ไม่สวยเท่าเรา วันนี้ให้คุณผู้ชมนะคะ
อืม
กดไปที่ 021211599 ภายใน 5 นาทีนี้คุณจะได้ไปในราคาเพียงแค่ 1,990 บาทนะคะ หรือ add ไลน์มาก็ได้นะคะที่ @yan88 ค่ะ
อืม
อืม
นะคะ
นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับของแท้แน่นอน
นี่นะฮะ ครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็เป็นประสบการณ์ตรงของคุณมิ้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของคุณมิ้นวันนี้นำมาแชร์กันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณมิ้นด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับผม